สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel นะคะห่างหายไปนานมากทุกคนก็คือเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะเพราะฉะนั้น Vicky ก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งกับการขายของนะคะก็ได้อีเวนต์ใหญ่มาหลายเจ้านะคะก็ไปขายของแล้วก็ เหนื่อยมากทุกคนแล้วก็คือไม่มีเวลาเลยแล้วทีนี้ก็นะวันนี้มีเวลานะคะก็คือว่าไม่ได้ขายของประมาณสองอาทิตย์เพราะว่าทุกคนคือวิกกี้ไม่รับลูกค้ามีคน อีเมลมา book เยอะมากนะคะแต่ว่าไม่รับเดี๋ยวใครอยากรู้นะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทำไมยังไงนะคะเรื่องมันยาวนะคะแต่วันนี้จะมาทำทริปนะคะไปเที่ยว แอล เอ นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นสาว แอล เอ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวจะหนีบผมนิดนึงนะเพิ่งอาบน้ำสระผม เอ่อเตรียมตัวจะไป airport นะคะเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กนิดนึง ก็คือเราจะไปขึ้นเครื่องนะคะประมาณทุ่มหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวเพราะว่าจะไปเช็คอินตอนประมาณห้าโมงนะคะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยววิกกี้จะหนีบผมนะแล้วก็ จัดกระเป๋าไปแล้วนะคะนิดหน่อย ยังมีของใช้บางอย่างที่ยังไม่เอาไปนะคะ ตอนนี้สามีก็ ไม่อยู่นะคะเพราะว่าไปเอ่อ ไปเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ physical therapy นะคะก็คือตอนที่แขนผ่าตัดแขนนะคะ พอผ่าตัดเสร็จนะคะทุกคนเขาก็ต้องไปเอ่อ ไปทำกายภาพบำบัดเพราะว่าแขนฝั่งนี้มันไม่ได้ใช้งานนานนะคะประมาณเดือนสองเดือนเพราะฉะนั้นพอพอมันดีขึ้นนะคะก็ต้องไปทำกายภาพบำบัดก็คือไปเหมือนออกกำลังกายแขนทำให้มันเคลื่อนที่ได้ปกติเหมือนเดิมนะคะก็เลยต้องไปนะคะเดี๋ยวพอเขากลับมาแล้วก็ นั่ง Uber ไปที่สนามบินกันค่ะ อันนี้นะก็จะเป็นทริป summer trip ของครอบครัวเรานะคะไม่ได้ไป summer trip กันนานมากทุกคนนะคะก็เลยเออพา ฟ้าใสใกล้จะเปิดเทอมแล้วสรุปตอนแรกฟ้าใสน่ะจะให้กลับบ้านปีนี้นะคะปรากฏว่าไม่ได้กลับเพราะว่าเอ่อไม่มีคนช่วยวิกกี้นะคะฟ้าใสอยู่ช่วยขายของนางช่วยดีมากนะคะนางทำเงินได้เยอะ ตอนนี้นางก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูนะคะว่านางจะสวยแค่ไหนนางสวย เดี๋ยวฉีดอันนี้ก่อนป้องกันผมเสียนะทุกคนช่วงนี้ก็ผมเสียบ่อย เพราะว่า ทำสีเยอะ อันนี้เป็น coconut oil นะคะสำหรับ ฉีดน้ำหอมนิดนึงนะทุกคน อันนี้เป็นน้ำหอมชนิดพิเศษนะสำหรับคนที่เอ่อ allergies นะคะกับ น้ำหอมต่างๆ ก็คือสามีจะเป็นคนแพ้กลิ่นน้ำหอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้วิกกี้ใช้น้ำหอมอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะแกจะ เหมือนมันจะคันคอแล้วก็ ไอจามแล้วแบบเหมือนหายใจไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ย วิกกี้เป็นคนชอบน้ำหอม งดน้ำหอมหมดทุกอย่าง แต่ว่าอันนี้สามีซื้อให้นะคะ ก็คือเป็นน้ำหอม ยี่ห้อพิเศษ คือกลิ่นเหมือนทั่วไปเลย แต่ว่าใช้ส่วนผสมของการทำให้คนที่เขาแพ้ไม่แพ้นะคะ ก็เลยเออดีว่ะเนาะไปที่ไหนก็ไม่ต้องมีใคร ทาลิปมันนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นทริปไป แอล เอ ครั้งแรกนะ ทุกคนไม่เคยไปนะคะ อากาศร้อนมากทุกคนแต่ว่า ปากก็แห้ง ผิวก็แห้งนะ เดี๋ยววิกกี้ปัดแก้มมันอ่อนนะ ใช้เอ่อ ลิปด้วยเลยค่ะ ปัดนะ ไม่ต้องเยอะ ทาได้ทั้งปากทาได้ทั้งแก้มนะ อุ้ยขนาดไม่ต้องเยอะนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวก็ทาแป้งทับนะ เดี๋ยวมันก็หาย ให้มันแดงเรื่อยๆจริงๆแล้วเมื่อกี้ทาครีมบำรุงที่หน้าก่อนละ แดงเหมือนตูดลิงเลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็ blend นะคะ แล้วก็ทาแป้งทับ ใครจะเห็นเนี่ยเวลาเขาทาที่อันนี้นะ TikTok อ่ะ อ่ะแค่นี้ก็ดีละ ทาแป้งทับนิดหนึ่งนะคะ ใครเคยไป แอล เอ บ้าง คอมเมนต์หน่อย คืออยากไปนานมากแล้ว แอล เอ แต่ว่าไม่มีเวลาไม่แบบ ไม่มีเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทีนี้ก็ปีนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม คือจริงๆจะไป แอล เอ อ่ะเพราะว่าอยากกินอาหารไทยทุกคนไม่ได้กลับไทยห้าปีแล้วนะคะก็เลยทำให้แบบเขาบอกว่าเอ่อที่ แอล เอ อ่ะชาวไทยแล้วก็ร้านอาหารไทยเนี่ยรสชาติจะแบบไทยแท้ๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปตามล่าหาอาหารไทยแท้ๆรสเด็ดๆนะคะเหมือนที่เมืองไทยเหมือนที่กรุงเทพนะคะใครอยากเห็นนะคะรอคลิป แอล เอ กินชิมนะคะอย่างเดียวเลยกินเยอะๆกินทุกอย่างนะคะใครอยากเห็นก็รอดูเนาะอ่ะเดี๋ยววิกกี้หนีบผมเสร็จเราจะไปทำอะไรต่อก็รอชมนะว่าใส่ดู my hair
ไม่เห็นค่ะ
เลยเด้อ She's so pretty.
Oh no, no. What's
Ooh, I am excited. ทุกคนเสร็จแล้วสวยไหมฟ้าใสหนีบให้ เป็นสาว แอล เอ ได้หรือยังจ๊ะ ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เรารอไปเจอกันที่ airport ค่ะ
Really? Okay.
And so you put that together with like really, really affordable tourism and cheap beer and cheap food and yummy seafood and all that.
Okay.
Hell yeah, man. I'm there <laughs> all day.
That's worth it. I mean, I've heard so many other people going. Like, I wanted to go to Japan and then try the Philippines and then Thailand.
Yes.
You know what I mean? But uh, you know, it's building the money to do all this.
Yes.
You know what I mean? So
You should do it, man. Make it work.
six years, huh? That's pretty dope.
Mm-hmm.
That's pretty dope.
Yeah. Yeah.
Did you try any bugs?
All of the bugs.
You, you did.
<laughs> I tried all of the bugs.
<laughs>
I'm one of those people that says you have to try everything twice.
I'm I'm happy with your rule just at one, not at two. <laughs> Like I'll do the one. Uh
I hear you, but then my principle is based on the fact that you might have just been freaked out, or maybe it was just a bad experience.
<laughs>
You know, maybe it was a bad rendition.
uh-huh.
So yeah, I've had everything spiders.
ทุกคนตอนนี้ก็มาถึง airport เดนเวอร์แล้วนะ เขาทำใหม่นะ สวยมากใหญ่ แล้วก็ดูอื้อตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ Security นะคะเช็ค
Oh yeah.
Right? It's all torn up. And then you have this, like they're totally redoing the airport. Just quick. Yeah, I'm uh, I'm in the airport again.
ทุกคนมาเครื่อง delay สามสิบ นาที เราก็เลยมาพักที่ United Club นะคะ ก็เลยอู้ look good baby.
What is that?
Salad.
ก็คือเราเป็น membership นะคะของ United Club
How come?
เครื่องดื่ม ฟรีอาหารฟรี
How come?
เพราะว่าเราสมัครเรื่องบัตรเครดิตของ United นะคะ อาหารเครื่องดื่มฟรีหมดนะ
กินให้หมดเลย
อร่อยหมดทุกอย่าง แล้วก็แบบดื่มไม่อั้น
It used to be just like a little thing of fruit and maybe like a glass of wine or a beer. Like that.
Now like wow.
The whole thing, games for kids and all of it.
So they're everywhere in the world, United Club, you know.
Just the major airports.
Try the try this.
Corn nut. I like these.
You like it?
Mm-hmm.
Mm.
Uh, banana. Mm, good.
Mm.
Okay, some orange.
Uh, have little sauteed mushrooms in the salad bar that you would like.
Oh, thank you.
Mm-hmm.
Oh.
You, you like corn?
Hmm?
You like corn?
เอาแบบข้าวโพดเลยไหม
หมวกแม่วางไว้ตรงนั้น
Can you go out and then come back in?
Mm-hmm. Just need your boarding pass.
Where's your boarding pass?
In the phone.
Yeah.
ของน้องก็อยู่ในนั้นใช่ไหม
It's still so hot over here. I'm sweating.
I know.
Okay. I'm almost done eating here. We could just finish eating and then go find a spot upstairs without so many people. Maybe it'd be cooler.
ไส้กรอกอะไรดี ขอน้อยเพราะมาก <laughs>
Okay. You want to come with me or do you want to
Yeah.
stay here? Okay. Okay.
You don't want no more?
No. Done.
I'm gonna put my cup or my stuff over there. Just on that thing, edge over there, just to clear the space.
Do it again.
จะไม่ปวดหัวเหรอ
No. ทุกคนยังไม่ถึง แอล เอ เลยเมาแล้ว <laughs>
ยาทักเออผมเนาะ
So I was waiting, your mom stood up, and I was waiting to get out into the aisle, and
ทุก คนตอนนี้ก็มาถึง แอล เอ Airport แล้วนะคะ ดูบรรยากาศโอ้
stepped on the back of her shoe like that, like every time. <laughs> Like I was just like walking behind her and stepping on the back of her shoe.
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันจ้ะ
Trying to get it back on. <laughs> She never looked back. <laughs>
<laughs>
Plenty of space here. Can you help me? Here, there it is. Oh, that's much easier. Thank you. And they have building laws.
They have building law.
Yeah, just like Boulder, you can't build super high. Pretty sure they have similar laws here.
Mm.
These look like expensive houses along here, huh? Big doors and stuff.
Wow, what that tree? Coconut tree, palm tree.
Palm trees. Palm trees.
Oh, palm tree.
Mm-hmm.